ตอนนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้มันเริ่มไม่ไหวแล้วได้ยินเลย ตายมาก ตอนนี้มันเริ่มเริ่มร้องไห้นะพี่โจงก็พยายามนี่ก็เรียกมานะเหมือนเหมือนทางนี้ก็เริ่มร้องไห้พยายามแตะแตะมานะฮะตามตามธรรมชาติมามามาไป ตรงนี้ก็ ตะเถิบมาจะมีเก้าอี้อยู่นี้นะฮะเมื่อกี้พลอยยืนตรงนี้ใช่ไหมเก้าอี้อยู่หลังพลอยป่ะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะแก้นะเถิบมานะฮะนั่นแหละ ก็ไม่ก็ก็ก็พอประคองพี่ต่ายก็ไม่สนก็ลงนั่งเข้าไปชิดเลยชิดได้แค่ไหนก็
เอาลงได้ได้
ฮะ พยายามเข้าไปใกล้ให้มากไอ้นี่มันลงได้ป่ะ
เอาลงได้ค่ะ
เอาลงได้ค่ะ
เอ่อลงด้วยวิธีไหน หมายถึงว่ามันสั่งให้ลงจากฝั่งไหน